ที่ตะล่าว่าอยากโลก
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรับประทานอาหารจิบน้ำชานะครับ
หากับ มหากฐิน
เออจิบน้ำชา
ตั้งโลก
ไปรับของอ่า
กฐินสามัคคี
รับของ
นะครับ
ไหนไหน
เข้ากับ
ใส่
ยอ
ใส่
ลูกเหมือนอดีตเจ้าอาวาส
เบิ่งกันน่ะขังวะ
ใส่เสื้อตัวนี้เหรอเสื้อฟังเมีย
ขังบ่นั่นขังบ่
การอำเภอจากสูงสูงเจ็ด
ว่ามันซุ่มเลยว่าบันไดแล้ว
เนาะ
แก้วจากหนองบัวลำพู
เอาว่านี่หัวขังอ่ะ
นะครับมาเป็นองค์ประธาน
บอกง่ายๆ
เชิญเลยครับ
บอกง่ายๆอย่าเถียงเมีย
เชิญ เลยเชิญเลยที่ใครยังไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เชิญทุกท่านเข้าเลยเข้าแถวเลยนะครับ
เดี๋ยวไปกินเขาเดี๋ยวไปกินเขาจ้าให้น้ำเลยเด้อ
เข้าแถวเลย
นี่สาวฝนนะครับ
มามามา
อยู่กับแฟนนะครับ
มาลูกหลานไป
อันหนามาแม่
ลูกหลาน
อันหนามาเขาเศร้าละพรแล้วล่ะ
ตอนนี้หลวงปู่เป็น
นี่ครับแฟนสาวฝนนะครับมัน
เอาเอา
โชคมาใช่ให้เฮาแล้วนะครับ
อ๋อพี่ชาย
ตอนนี้เป็นมงคลกับลูกกับหลาน
ไป
ไว้ที่เนี่ยที่โต
น้ำชา น้ำชานู่น
คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายใดๆเข้ามาก
ไหนแก้วน้ำแข็ง
จังหวะคือว่ากินเบียร์สันดิ
ก้าวไกลบ่ได้ แต่มงคล
อะ
เรียกว่าไดว่าท่านใด
เอียงอ่ะ
โสดเลยเมีย
เอีย
ผมโสดครับ
เอีย
พี่เหี่ยวผมโสดครับ ไม่ใช่ เอาใช่ดิเขาก็อยู่แล้ว
เฮ้ย
พี่เอาไปลองสักผลงานเพลงหน่อยครับ
เออ
ครับจักน้อยหลังจากรับวัตถุมงคลแล้วนะครับ อ่าตั้งเดี๋ยวสิเรียบร้อยแค่น้อยอีกจักน้อย
แสบบ่ฟัง
อ่า แต่การดนตรีอาจารย์ดนตรีเขาเข้ามาเริ่มเริ่มนะครับตอนนี้กันจะได้มาจึงมาแซว
สวัสดีครับ แสบบ่
อ่าเป็นการลองสดสดให้ฟังมาสั่นนะ นักดนตรีก็แสดงสดสดให้ฟังมานี่
โอ้ยร้องเพลง โอ้
ให้สนุกสนานกัน
ได้ครับอ๋อ
การโยกการกินเจ้าฟ้าวเริ่มนะครับมีหลายอาหารเท่าถ่ายยังบ่ได้กิน
พี่ตี พี่ตีต้องร้องเพลงนี่ตัดตัว พี่ตีร้องเพลงตัดอีกมากเมียเขาบางที
แต่น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆด้วยทางทางที่ยังไม่ทันได้รับประทานอาหาร ตอนนี้ยังหลายอยู่เด้อหลายอยู่นะครับหลายอยู่ อาหารการอยู่การกินยังหลายอยู่ ขอ เชิญมา ช่วยเหลือตัวเองได้เลย
รถก็หน้าเวทีก็น่าจะเตรียมตัวนะครับ
ออกได้ผ่านผ่าน ผ่านเลย
อ้าวติดแล้วครับ
ครับ เออ ขอเจริญพร ญาติโยมที่เอาหินเอาทรายนะ คณะหลายสาย อาตมาภาพตัวแทนของคณะสงฆ์วัดศรีธนารามและชาวบ้านที่สมุขอขอบคุณขอบใจเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เอาแล้วครับ
อาจารย์ว่าแม่ครัวใส่หลายๆเด้อว่านะเป็นเงินเป็นบาทก็มีอยู่นั่น
ออกไม่ได้ ช่างเหี่ยวต้องเอารถไถมา เปิดทางให้ตุกๆออกนะครับ
เพิ่นว่ากันนำแม่ครัวนี่บ่ต้องน้ำมนต์ดอกเพราะว่าลงใส่อ่างเลยเพิ่นว่า
เบาลูกพี่เบา อู้
ได้ไหม ต้องหันขึ้นมาทางนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปใหม่ ถอยไปก่อนถอยไปก่อนปาดมาทางไหน
พุ่งมาเลย พุ่งมาเลย
พยาบาลพยาบาลพยาบาลลำพูน
เออ โยกอีกทีโยกอีกที โยกอีกทีนึง
พออยู่ตรงนั้นแหละเอาโซ่ดึงเลย เอาโซ่ดึงให้หน่อย
มันจะติดฝั่งนี้นะพี่เอ๋ว มันจะติดตู้นะพี่เอ๋วต้องปาดตรงนี้ก่อน
กลับมานี่ก่อน
มามา โอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ด้านหลังนี่เสียวตูดหมดแล้วเนี่ย หลังชนฝาแล้วนะ โอ้โห โอ้ หลังชนฝาแล้ว โอ้ย เออ
ความแรงครับพี่น้อง
แรง เอาพังอะรถเขาอะ
รถแรงกว่ารถแรงกว่ารถ เอาน่าจะได้แหละ
ได้อยู่ครับนี่
ได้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 มาเลยครับมาเลย
ทีเด็ดในงานก็ต้องเด็ดแบบนี้แหละ
เดี๋ยวในงาน คอยเต็นครับ บอกไม่ได้ครับเอาดึงโซ่เอาโซ่ดึง
เอา มาแล้วครับเอา เฮิบเฮิบ รอดไหม
รอดไม่รอด
โอ้โห สุดยอดครับ อ๋อยังมีอีกคันที่ยังไม่เทนะครับ
นี่หินหรือเปล่า
อาจจะสายสาย
พอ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 
เฮิบเฮิบเฮิบเอ้า โอ้ย เอาเยกเอาเยก
มันได้แค่นี้แหละ
รถเขา ในหน้าหน้าเจ้าของรถอยู่ไหนไอ้เจ้าของรถอยู่ไหนดูหน้าหน่อยดิ โอ้เจ้าของรถอยู่นู่นครับ
โอ้โห
<laughs>
ไหนรอบตัดหน่อยดิ
เหลืออยู่เด้อพี่น้องที่ว่าได้รับประทานอาหารนะครับ อ่า
เอ้า
เป็นไปเรื่อยๆทุกวันนะครับอ่าตอนนี้นักอ่า
อะไรพังอ่ะ อ้า
ร้องนักรำของเรากำลัง
ว เอ
แต่งเวทีอยู่
๊ ย
ล็อกรถ
อ่ากำลังรับประทานอาหารอยู่ น้องๆพวกนักเต้นนัก แสดงของเรากำลัง กันมานี่มีแต่สาวสวยๆนะครับ อาหารการเยอะพี่น้องไงอาประทับจอมไปใส่นอไปดูแลคนในเด้อ ดูแลคณะหมอลำให้นี่
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ
นะครับ มันเป็นอยากขาดเกินหยังก็บอกกล่าวได้ นะครับ
นี่เจ้าของรถ
สุดยอดครับ
<laughs>
คันเจองานในงานสู่ตีป้านี่ ผมอยากจองตัวหมดแล้ว
เออ
รถพังว่าไปยังของานแล้วไว้
เออ
แม่นครับเอาใจจริง
ไม่ได้กัดฟันพูดนะ
คือผมผมใส่งานผมใส่งานสี่อยู่แล้ว แม่นครับ
เบื้องหลังคาเพิ่นก็ฮู้
กับเบิ่งแต่หน้าคนขับแหน
แม่นครับ
่
ราคานี่เปลี่ยนประจำ
เอาดูราคาครับดูราคาสัตว์ไทยครับ
สายลุยอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วงครับ
รถพังมาว่าคอยงานแล้ว
แม่นครับ นี่ละ
แก้วแก้วแก้ว
เดี๋ยวสิด่ามาสังเอียวเด้อ
ไปแล้ว ไปแล้วครับวันนี้ก็
อันเจ้าของรถกับขับจังสีคือกัน
สนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
ลงไป
กูได้ดราม่าเดี๋ยวผมนั่งเก็บเองนี่
พี่เอาบีบแต่ให้หน่อย
ใจเย็นใจเย็น
พี่เอา
ลวดเล็กๆอ่ะ
สังเอียว
พี่เอาเสียนุบอกว่าบีบแต่โชว์หน่อย
ไปไปสามสามห้าหน่อย
ขอสามชาติลั่นๆหน่อย นะเสียนุเขาบอกอ่ะ
มามากล้องจะถือให้
ขอสามชาติหน่อยเร็ว เงียบๆเนี่ย
บ่ได้เสือบ่ยอมเด้บ่อยครับเด้
ขอเสื้อให้แน่
ดักอยู่ตีนบ้านเลย บ่ได้เสือนี่ดักอยู่ตีนบ้านเลยบ่อยครับ
อ่ะเดี๋ยว ช่างเหี่ยวจะโชว์นะครับสามชา
มาชม นะครับ ติดการสับสามชาติเดี๋ยว วันนี้สับไม่พวงอะไรหักไปข้างนึงนะครับ รถเสีย รอลมก่อนแป๊บนึง เจ้าของอยู่นี่ครับมั่นใจแค่ไหนครับเสียนุ
<laughs> เสียนุอยู่นี่
ก็ไม่มั่นใจหรอกครับแต่ผมอยากได้ครับ
อย่ายืนหน้ารถเด้อ
<laughs> อย่างนี้เหรอเสียนุ <laughs> แบบนี้เหรอ ลมหมดแล้ว <laughs> จะให้หมดเลยเหรอ
แบตเมิดแบตเมิด แบตเมิด